สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ตจาก SENTEL อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสินค้านะครับที่เรียกได้ว่าเด็กก็ชอบนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับจะทำให้เรานะฮะสามารถดูแลบุตรหลานนะครับ เมื่อไม่อยู่ในสายตาของเราได้นะครับนั่นคือตัวนี้เลย Huawei Watch Kids 4 Pro นะครับ ก็ในมือของผมตอนนี้นะครับก็มีทั้งหมด 2 สีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยให้อะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ของเขาคุณลักษณะเด่นของเขานะครับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนะครับ เจ้าตัว Huawei Watch Kids 4 Pro นะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยภายในกล่องเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะฮะเราก็จะพบนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนของนาฬิกานะฮะก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือ SIM Card Ejector นะครับ นะฮะตัวที่จะไขแล้วก็ใส่สำหรับซิมการ์ดออกมานะครับ และตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ เป็น Pogo Port นะฮะก็จะเป็นเหมือนสายชาร์จรุ่นที่ไม่ใช่แท่นกลมนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเขี้ยวอย่างนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวของ Huawei Watch Fit ก็ภายในกล่องนะฮะก็ให้มาเท่านี้นะครับสำหรับใครที่จะชาร์จแบตนะครับ ก็ใช้ตัวหัวชาร์จอะแดปเตอร์ที่มีอยู่ได้เลยนะครับสำหรับหน้ากล่องของเขานะครับนี่นะครับก็จะมีบอกจุดเด่นนะครับ HD Video Call นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้นะครับบอก GPS ได้ถึง 9 ตำแหน่งนะฮะแล้วก็มีในส่วนของกันน้ำนะครับ 50 เมตรนะครับ หรือว่า 5 ATM นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของแต่ละหมวดกันดีกว่านะครับ ว่าใช้กันยังไงนะครับ
เรามาดูกันที่ดีไซน์กันครับ ด้านหน้านะครับ จอแสดงผลเป็น AMOLED นะครับ ระบบสัมผัสขนาด 1.41 นิ้ว ขอบด้านข้างหน้าปัดจะมีไฟ LED นะครับ ที่สามารถกระพริบได้หลายสี ช่วยเป็นจุดสังเกตในเวลากลางคืนนะครับ ยังสามารถกระพริบเมื่อนาฬิกาปลุกดังขึ้น หรือแจ้งเตือนต่างๆ ใต้หน้าปัดนะครับ ระบุมาตรฐานป้องกันน้ำ 5 ATM นะฮะ แล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็นช่องลำโพงไมโครโฟนคู่ ด้านข้างนะครับ มีปุ่มขนาดใหญ่ 2 ปุ่มพร้อมทำพื้นผิวป้องกันลื่นเพื่อให้กดปุ่มได้อย่างสะดวก ประกอบไปด้วยปุ่ม Home นะครับ ใช้เป็นปุ่ม Power เมื่อต้องการเปิดปิดเครื่องขณะ Standby นะครับ จะใช้เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอ หรือปิดเสียงนะครับ เมื่อมีสายเรียกเข้า ถัดลงมานะครับเป็นปุ่มฟันนะฮะสำหรับกดเพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน หรือส่งสัญญาณ SOS ฉุกเฉินนะครับ อีกข้างหนึ่งนะฮะมีถาดซิมที่ถูกขันสกรูอยู่อย่างแน่นหนานะครับ ใช้ซิมการ์ดขนาดนาโนรองรับ 3G และ 4G นะครับ ด้านหลังนะครับจะพบพอร์ต Pogo Pin สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ Huawei Watch Kids 4 Pro นี้มาพร้อมนาฬิกาในเฉดสีเดียวกันกับตัวเรือนนะครับ ผลิตจากวัสดุ food grade ป้องกันการเคี้ยวเล่นของเด็กและเป็นมิตรกับผิวหนังที่บอบบางของเด็กๆด้วยนะครับ ป้องกันเหงื่อและระบายอากาศได้ดีช่วยให้สวมใส่ได้อย่างสบายตลอดวัน นอกจากมาตรฐานกันน้ำ 5 ATM แล้วนะครับ ตัวเรือนของ Huawei Watch Kids 4 Pro เนี่ยยังผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบการกดปุ่มด้านข้าง 200,000 ครั้ง ทดสอบการสัมผัสหน้าจอ 800,000 ครั้ง ทดสอบการตกหล่น 20 ครั้งที่ความสูง 80 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทดสอบแรงกด 70 กิโลกรัม ทั้งด้านหน้าด้านหลังและผ่านการทดสอบงานต่อเนื่อง 168 ชั่วโมงที่อุณหภูมิสูง 55 องศาเซลเซียส และความชื้น 95% ครับ เรามาดูในส่วนของการติดตามตำแหน่งอย่างแม่นยำนะฮะสำหรับผู้ปกครองเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชัน Huawei Frame Care นะครับเพื่อตรวจสอบเส้นทางของเด็กๆ และใช้โหมด Find Watch นะครับเพื่อระบุตำแหน่งของเด็กหรือผู้สวมใส่ได้นะครับช่วยสร้างความสบายใจให้กับผู้ปกครอง หรือระบบติดตาม GPS ด้วย AI นะครับตัวนี้นะครับทำงานร่วมกันระหว่างเทคโนโลยี Network Positioning Algorithm นะครับกับตำแหน่งดาวเทียม GPS Beidou และ GLONASS นะครับรวมถึง AGPS ด้วยทำให้ Huawei Watch Kids 4 Pro ตัวนี้นะครับสามารถตรวจจับและระบุตำแหน่งของผู้สวมใส่แบบ Real Time ได้อัตโนมัติทุกๆ 2 นาทีเลยนะฮะ Huawei Watch Kids 4 Pro นี่ยังสามารถจดจำสถานที่หรือตำแหน่งที่ผู้สวมใส่เดินทางไปเป็นประจำเช่นบ้านและโรงเรียนนะฮะโดยที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถตั้งค่าให้สมาร์ทวอทช์จดจำสถานที่ปลอดภัยได้ด้วย และถ้าหากผู้สวมใส่เนี่ยออกจากสถานที่ที่กำหนดไว้ก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Huawei Frame Care นั่นเอง ตัวนี้สามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะฮะ โดย Huawei Watch Kids 4 Pro เนี่ยมาพร้อมกับ One Step SOS Call นะครับ สามารถโทรออกพร้อมส่งภาพไปยังหมายเลขฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว เมื่อผู้ใส่รู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ เพียงกดปุ่มฟันค้างไว้ 5 วินาที Huawei Watch Kids 4 Pro ก็จะโทรออกพร้อมถ่ายภาพส่งไปยังผู้ปกครองทันที โดยกล้องหน้าให้มุมกว้าง 85 องศาช่วยให้มองเห็นสถานที่ของเด็กๆ ได้กว้างขึ้นนะครับ ในส่วนของกล้องหน้า 5 ล้านเนี่ยใช้เซลฟี่แล้วก็วิดีโอคอลได้ Huawei Watch Fit 4 Pro เนี่ยติดตั้งกล้องหน้าไว้เหนือหน้าปัดโดยมีความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ให้มุมมองกว้าง 85 องศานะครับจึงมองเห็นใบหน้าของผู้สวมใส่และฉากหลังได้อย่างชัดเจน เมื่อถ่ายภาพเซลฟี่หรือวิดีโอนะครับ แล้วก็เมื่อใส่ซิมการ์ด 4G ที่พร้อมใช้งานไว้ใน Huawei Watch Kids 4 Pro ตัวนี้ก็จะช่วยผู้ปกครองนะครับวิดีโอคอลกับเด็กๆ หรือผู้สวมใส่ด้วยความคมชัดระดับ HD ผ่านแอป Huawei Frame Care นะฮะ รวมถึงการโทรด้วยเสียงและแชทผ่านข้อความ ตัวนี้รองรับภาษาไทยนะครับ ซึ่งมีอีโมจิให้เลือกหลายแบบ รวมถึงการบันทึกคลิปวิดีโอสั้นไม่เกิน 15 วินาทีนะครับสำหรับโหมดติดตามออกกำลังกายนะครับ รองรับการติดตามออกกำลังกายผ่านโหมดกีฬาที่เด็กๆชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งกระโดดซิทอัพนะครับ รวมถึงใส่ลงไปว่ายน้ำนะฮะสระแล้วก็ทะเลได้นะครับ เนื่องจากถูกออกแบบมาให้ต้านทานน้ำในระดับ 5 ATM นะครับ หรือแรงดันน้ำที่ระดับที่ 50 เมตรนะครับ Huawei Watch Kids 4 Pro นะครับยังมี Ambient Light Sensor UV Sensor ช่วยตรวจจับความเข้มข้นของรังสี UV ได้แบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ว่าเด็กๆเนี่ยอยู่กลางแจ้งนานกี่ชั่วโมงแล้ว อีกทั้งยังมีความท้าทายนะฮะด้วย one minute activity นะครับเพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้เด็กๆ ได้ออกกำลังกาย และก็แข่งขันกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยการเขย่านะฮะสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทวอทช์รุ่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ต้องการจะเพิ่มเพื่อนไว้ติดต่อกันนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงเปิดบลูทูธนะฮะในสมาร์ทวอทช์ของทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เขย่าข้อมือใกล้ๆกันนะครับสมาร์ทวอทช์ของ huawei เนี่ยก็จะจับเพิ่มเพื่อนกันทันทีนะฮะจากนั้นผู้สวมใส่ก็สามารถรับส่งทั้งภาพวิดีโอข้อความเสียงแล้วก็วิดีโอคอลหากันได้เลย ตัวนี้นะครับใช้งานได้ยาวนาน 2 วันนะครับ Huawei Watch Kids 4 Pro มีความจุแบตเตอรี่ 800 มิลลิแอมป์นะฮะให้อายุการใช้งานยาวนานต่อเนื่องสูงสุด 2 วัน สามารถสลับไปใช้งานโหมดประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ ด้วยปุ่มเดียว และมีระบบควบคุมการใช้พลังงานอัจฉริยะ อีกทั้งยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ใช้เวลาเพียง 20 นาที จากระดับแบตเตอรี่ 0-50% เท่านั้นนะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวันแล้วนะครับ
ถ้าจะถามว่า Huawei Watch Kids 4 Pro ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับก็คือเหมาะสำหรับพ่อแม่นะครับแล้วก็ทั้งบุตรหลานเลยนะครับบุตรหลานก็คือจะได้ใช้ gadget นะครับที่เป็นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินในการเล่นนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆนะครับนอกจากดูเวลาเป็นปกติแล้วนะครับเขาก็ยังมีโหมดออกกำลังกายนะครับสนทนาได้นะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับโดยไม่ต้องพกโทรศัพท์นะครับบางคนก็ไม่อยากให้ลูกเล่นโทรศัพท์แต่ก็มีพวกนี้นะครับไว้เป็น gadget เสริมนะฮะทำให้ชีวิตเนี่ยก้าวทันเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถควบคุมบุตรหลานนะครับได้จากเจ้าตัวนาฬิกานี้นะครับสอดส่องดูแลนะครับทำให้คนที่ใช้ก็มีความรู้สึกดี แล้วก็คนที่ดูแลบุตรหลานนะครับก็ได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับสำหรับ Huawei Watch Kids 4 Pro ตัวนี้นะครับและนั่นนะครับก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะช้อปปิ้งนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.sentelonline.com นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok นะครับก็ติดตามได้ทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตจากเซนเทลนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย www.sentelonline.com Sentel จัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ 30 วัน